สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมี เหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้า มาแนะนำครับ เหรียญที่เห็นนี้เป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญ ที่ระลึกครบสี่รอบนะครับ ครบสี่รอบ สี่รอบของท่านก็พศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ เนี่ยฮะ เหรียญยังสวยเดิมๆอยู่เลยครับ ที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับ สวยดูง่ายประกันแท้ให้นะครับ ทางพระในร้านเรานี่ประกันแท้ทุกองค์นะครับ เก๊คืนเต็มจำนวน เนี่ยฮะ สวยดี น่าบูชา น่าใช้ราคาไม่แพง ผมเปิดไว้ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ท่านใดสนใจก็ เนี่ยฮะ แอดไลน์ตามนี้เลยครับ ติดต่อได้หลายช่องทางครับ ที่ให้ไว้หลายช่องทางเพราะว่า ท่านจะได้รู้ว่ามีตัวตนจริงๆ ช่วงนี้ก็มิจฉาชีพเยอะ ก็ ติดต่อหลายช่องทางก็จะได้เป็นการดูว่า เอ้ย มันคนคนเดียวกันไหม อยู่หลายๆที่ไม่ใช่อยู่อีกที่หนึ่งรูปนี้ อยู่อีกที่หนึ่งรูปนี้นะครับ ก็ ติดต่อกันได้ ทางร้านเราก็รับเช่าพระ เก่าใหม่ยอดนิยม กระเพาะปลาเก่าของเก่าเหล้าเก่า ลองติดต่อเข้ามาดูกันได้นะครับ มีราคาในใจเปิดราคาเลยครับ เราเป็นเจ้าของพระก็ เช็คมากี่ที่แล้วก็เปิดราคาได้เลยนะครับ ครับผม ถ้าราคาตรงกันก็ไปซื้อได้ถึงบ้าน ท่านใช้เงินได้ทันทีนะครับ ขอบคุณมากครับ